ยมีปัญหาเรื่องของการติดตั้งเครื่องจักรยังไงไหมครับว่าจะติดตั้งยังไงให้ถูกหลัก GMP นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันสั้นๆนะครับในส่วนของการติดตั้งเครื่องจักรกันนะครับก็หลักการของการติดตั้งเครื่องจักรให้ถูกต้องตาม GMP ครับมีหลักง่ายๆอยู่ 3 หลักเองครับ1ก็คือเรื่องของการติดตั้งสามารถปฏิบัติงานได้ครับปฏิบัติงานได้นะครับ2ก็คือนะครับเข้าไปบำรุงรักษานะครับ และก็ ทำความสะอาดได้นะครับทำความสะอาดได้ 3ก็คือนะครับ ติดตั้งแล้วต้องถูกสุขลักษณะครับไม่ก่อให้เกิดการปนเปื้อนนะครับไม่ก่อให้เกิดการปนเปื้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปนเปื้อนโดยตรงหรือปนเปื้อนข้ามนะครับทีนี้ผมจะมีตัวอย่างยกให้ในส่วนของการติดตั้งเครื่องจักรนะครับสมมุติว่าโรงงานเรามีการติดตั้งเครื่องจักรนะครับสมมุติว่าเป็นเครื่องบดหมูแล้วกันนะครับมี hopper อยู่ตรงข้างบนนะครับว่าไม่สวยครับขออนุญาตวาดอีกทีหนึ่งสมมุติว่ามี hopper นะครับนี่เป็น hopper นี่เป็นเครื่องบดหมูนะครับ แล้วเราเอาหมูมาใส่ข้างบน นะครับเราก็จะตกมาข้างล่างใช่ไหมครับแล้วเราก็เอากระบะไปรอง แล้วก็มีพนักงานมานั่งยองๆรอของอยู่นะครับ อันนี้คือลักษณะของการติดตั้งที่ผิดสุขลักษณะครับตามหลักการข้อ3เลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราติดตั้งเครื่องจักรที่ต่ำเกินไปครับก่อให้เกิดการปนเปื้อนข้ามได้ครับอย่างเช่นกระบะวางพื้นโดยตรงกระบะเปื้อนเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับแล้วเราก็ยกกระบะไปวางบนโต๊ะโต๊ะเปื้อนละมือของเราจับกระบะมือเปื้อนแล้วเห็นไหมครับแล้วก็ไปจับอาหารต่อเกิดการปนเปื้อนข้ามเกิดขึ้นมาครับนี่คือติดตั้งเครื่องจักรผิดสุขลักษณะครับ อันที่2คือนะครับติดตั้งยังไงให้สามารถเข้าไปดำเนินการได้นะครับแล้วก็เข้าไปทำความสะอาดได้บำรุงรักษาได้นะครับเราติดตั้งเครื่องจักรแล้วนะเครื่องจักรนั้นไปชิดกับกำแพงมากเกินไปนะอันนี้เป็นกำแพงห้องนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือเราไม่สามารถเข้าไปทำความสะอาดในโซนนี้ได้เลยเห็นไหมครับมันจะก่อให้เกิดการหมักหมมสะสมเกิดการปนเปื้อนเกิดขึ้นมาได้นะครับติดตั้งเครื่องจักรไม่สามารถเข้าไป maintenance หรือเข้าไปทำความสะอาดได้ถามว่ามันควรห่างเท่าไหร่ดีนะครับ ไม่มีข้อกำหนดบังคับว่านะต้องห่างเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าเวลาเราติดตั้งเครื่องจักรให้มันห่างเพียงพอที่จะเข้าไปทำความสะอาดและการเข้าไปทำการปฏิบัติงานได้นะครับถามว่ามีคำแนะนำไหมอาจารย์ก็ แล้วแต่ความเหมาะสมแล้วกันนะครับถ้าจะเหมาะสมถ้ามีพื้นที่เยอะก็สัก1เมตรนะครับห่างไปสัก1เมตรถ้าพื้นที่น้อยๆนะครับก็นะครับประมาณสัก60เซนหรือฟุตนึงนะครับที่จะเข้าไปสามารถทำความสะอาดได้นะครับไม่ได้มีบังคับนะครับเอาประมาณว่า เอาตามความเหมาะสมแล้วกันนะครับ60เซนถึง100เซนก็พอเหมาะนะครับทีนี้ความสูงล่ะมีการแนะนำไหมว่าต้องสูงกว่าพื้นการปฏิบัติงานเท่าไหร่นะครับถ้าแนะนำก็อยู่ประมาณสัก60เซนนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้น้อยกว่า60เซนสามารถทำได้ไหมก็สามารถทำได้นะครับก็ขึ้นอยู่ความเหมาะสมนะครับไม่ได้บังคับอันนี้เป็นแค่คำแนะนำเฉยๆนะครับหรือเราอาจจะมีพาเลทนะครับช่วงนี้ถ้า ปรับปรุงเครื่องจักรไม่ทันก็ต้องเอาพาเลตมาวางไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันเรื่องของการปนเปื้อนนะเกิดขึ้นมานะครับ แล้วอนาคตระยะยาวเราค่อยมีการปรับเครื่องจักรให้มันสูงขึ้นนะครับ ก็เป็นหนึ่งในไอเดียเรื่องของการติดตั้งเครื่องจักรให้มันเหมาะสมต่อการปฏิบัติงานให้ถูกต้องตาม GMP นะครับ วันนี้เราคุยกันด้วยคลิปสั้นๆนะครับตัวไว้เป็นไอเดียนะครับ ถ้าอยากให้อาจารย์มาเล่าเกี่ยวข้องอะไรช่วยกันคิดได้นะครับ แล้วก็หรือจะสอบถามมาก็ได้นะครับเผื่อเป็นไอเดียนะครับ จะมานั่งคิดคอนเทนต์ใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับ หรือถ้าอยากพิมพ์เพื่อให้กำลังใจอาจารย์ก็สามารถพิมพ์ได้นะ พิมพ์คำว่าการติดตั้งเครื่องจักรให้ถูกต้องตาม GMP แล้วกันนะครับ พิมพ์ยาวนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับกำลังใจทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ตอบโต้กันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันโอกาสในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ